เปิดวาร์ปพระเอกสุดฮ็อต เซียน กิติภูมิ ดีกรีนักธุรกิจหนุ่มไฟแรง ขึ้นแท่นเป็นหนุ่มฮอตคนล่าสุดของวงการบันเทิงไทยตอนนี้ สำหรับหนุ่มเซียน กิติภูมิ สามารถการันตีความแซ่บของเจ้าตัวได้เลยว่าฮอตขนาดไหน แต่ก็ไม่แปลกใจเลย เพราะทั้งรูปร่างหน้าตาหล่อขาวตี๋มีออร่าขนาดนี้ แถมภาพในงานถ่ายแบบยังร้อนแรงอีกด้วย โดยหนุ่มเซียนนั้นได้สร้างความฮือฮาอีกครั้งกับการเดินแบบแฟชั่นวีค Bangkok International Fashion Week 2022 BIFW2022 โดยครั้งนี้หนุ่มเซียนเดินให้กับแบรนด์ดังอย่าง NAGARA'S และนอกจากจะเป็นนักแสดง นายแบบสุดฮอตแล้ว เจ้าตัวนั้นยังเป็นถึงผู้บริหารร้านอาหารแนวฟิวชั่น ผับบาร์ชื่อว่า LAS ในย่านดัง RCA อีกด้วย เรียกได้ว่าความเก่งรอบด้านแถมยังหล่อมากความสามารถสุดๆ